งานมหกรรมชี้ช่องรวยแฟรนไชส์ครั้งที่ สิบสอง ในงานนี้ธนาคารออมสินเรามีโปรโมชั่นของผลิตภัณฑ์เงินฝาก เนื่องจากธนาคารออมสินนะคะ ฉลองก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เรามีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สิบเอ็ด เดือน ซึ่งเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด เมษายนนี้เท่านั้น ได้รับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในงานนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน ถ้าท่านฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป จะได้รับกระเป๋า จี เอส บี Melody Bag ค่ะ ในบูธนี้นอกจากมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อผลิตภัณฑ์เงินฝากแล้ว ยังมีธุรกิจต่างๆ ที่มาขายแฟรนไชส์ให้เราสามารถมาเลือกดูได้ตั้งแต่ราคาต่ำๆ เก้าพัน บาท จนกระทั่งสูงสุดมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไปนะคะ งานนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของทำให้ท่านมีงานมีรายได้มีอาชีพแล้ว ยังช่วยกระตุ้นให้สภาพของเศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้นค่ะ หากท่านใดไม่ได้มีโอกาสมาในงานนี้นะคะ สามารถติดต่อธนาคารออมสินได้ทุกสาขา